สวัสดีชาวสวนลำไยนะครับ นะ ทักทายกันช่วงสายๆวันนี้อยู่ในสวนลำไยนะครับ ก็ มาตัดสางต้นลำไยนะครับ มาตัดสางต้น ลำไยที่มัน เบียดกันนะครับ มันเบียดกันเราก็ตัดออกบ้างนะครับ ท่านที่เข้ามา ดูอยู่ก็ทักทายกันได้นะครับ ส่งคำถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปตัด ก็เดี๋ยวแต่งฟันเลื่อยก่อน เมื่อวานนี้ ก็ตัดไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าจะทำลำไยนะครับให้ออก ทุกปีเนี่ยนะครับ ให้ออกทุกปีเนี่ย นะสำหรับ สวนที่ทำลำไยอาจจะเป็นลำไย ปลูกแบบระยะชิดอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ5 คูณ 5 เมตร6 คูณ 6 เมตรอย่างเงี้ยนะครับ นะผมจะไม่แนะนำให้ตัดทดกิ่งตัดแต่งสาวนะครับ คือโจทย์เราจะทำลำไยทุกปี นะการตัดทดกิ่งหรือว่าตัดแต่งสาวเนี่ยมันไม่สามารถทำลำไยได้ทุกปีนะครับ พอต้นลำไยมันเบียดกันแล้วเนี่ยนะครับมันเบียดกันแล้ว นะ เบียดกันชนิดที่ว่า เราเดิน ฉีดยาเราเดินทำงานลำบาก นะครับ เราก็ เลือกนะครับผมก็เลือกที่จะตัดต้นออก ก็เลือกเอานะครับเราจะตัดแบบยกแถวหรือว่าตัดแบบ สลับฟันปลานะครับ นะถ้าเป็นช่วงเริ่มต้นผมก็จะตัดแบบสลับฟันปลานะครับ ตัดสลับฟันปลามันก็จะ พื้นที่มันก็จะ คุ้มกว่านะครับใช้พื้นที่ได้คุ้มกว่า ช่วง แต่งฟันเลื่อยแต่งฟันเลื่อยแล้วก็ พูดคุยกัน นะครับ ตัดทั้งต้น อะไรนะมองไม่ค่อยชัด อ๋อคุณเอ็ม บอกว่าตัดทั้งต้นครับบ้านผม ต้นอะไรอะ หมายถึงต้นลำไยไหม หมายถึงตัดทั้งแปลงเหรอ คุณเอ็มมีต้นลำไยให้ตัดด้วยเหรอ ให้ไปตัดต้นพยุงให้ด้วยไหม <laughs> ฮะ นะสมาชิกที่ ทำสวนลำไยหรือว่า FC นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นะสอบถามเกี่ยวกับ การทำลำไยก็ได้นะครับ นะ หรือ ทักทายพูดคุยเล่นกันก็ได้ครับ ส่วนวิธี แต่ง ฟันเลื่อยนะครับแต่งฟันเลื่อยก็ ผมก็เรียนมาจาก YouTube นะครับ ส่วนใหญ่ก็เรียนมาจาก YouTube อะสมัยนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นี่นะครับในโทรศัพท์นี่มันสามารถที่จะ เรียนรู้ได้หลากหลายนะครับอยู่ที่ว่าเราจะนะครับเราจะใช้นะครับเราจะใช้โทรศัพท์เราทำอะไร นะ สำหรับผมส่วนใหญ่ก็ จะหยิบมานะครับหาข้อมูลหาความรู้ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น การ ใช้เลื่อยยนต์อย่างเงี้ยนะครับใช้เลื่อยยนต์ ผมก็หาข้อมูล นะครับแล้วก็วิธีการใช้ต่างๆนะครับเพื่อเอามา ปรับใช้ในสวนเรา ก็เป็น กิจกรรมภายในสวนเนี่ยนะครับ เราก็ลองดูเอา นะครับว่า อะไรที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ อะไรที่เราจะนำมาใช้ ในสวนเนี่ยนะครับลองศึกษาดูได้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง คือ การ ตะไบเขาเรียกว่าการตะไบหรือแทงฟันเลื่อยนะครับมัน เลื่อยมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับสองแง่ง นะครับ แง่งหนึ่งมันก็จะหันไปทางซ้ายแง่งหนึ่งจะหันไปทางขวานะครับแล้วก็ แทงทีละฝั่ง นะครับก็นั่ง ล็อกไว้นะครับอย่าให้มันดิ้น นะครับ อย่าให้มันดิ้น แล้วก็ล็อกมันไว้ เวลาใช้ตัดเราก็ พยายามมา แต่ง ฟันเลื่อยบ่อยๆนะครับ แต่งฟันเลื่อยเพราะว่า มันก็จะได้ ไม่เปลืองน้ำมันนะครับมันคม ฟันเลื่อยคมก็จะตัดขาดง่ายนะครับ สำหรับแนวทางนะครับแนวทางการทำสวน ลำไยของผมเนี่ยนะผมก็ จะเลือกที่จะให้ต้นลำไยเรามันต้นโตนะ ต้นโตผมจะไม่เลือกที่จะทำสาว ไม่เลือกที่จะทำให้ต้นลำไยเรามันคือมันต้นเล็กลงอ่ะ เพราะว่า ถ้าต้นเล็กลง นะทำให้ต้นเล็กลงอ่ะ น้ำหนักมันก็ลดลง น้ำหนักลดลงมันก็ได้เงินน้อยอะครับ นะได้ผลตอบแทนน้อย ผลตอบแทนจากสวนเราอาจจะ สูง จะมากหรือจะน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นเลยนะครับ ถ้าขนาดต้นเล็ก ผลตอบแทนก็ต่ำนะครับ ต่ำตามต้นมันนั่นแหละ ถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงก็ทำให้ต้นลำไยมันต้นใหญ่ๆแล้วก็อย่าให้มันเบียดกัน ส่วน ชาวสวนไม่ว่าจะมือใหม่นะครับหรือว่า มือเก่า นะที่หันมา ทำลำไย ใน แนวทางเดียวกับผมนะครับก็ ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ นะ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องทำลำไย นะเดี๋ยวเรามาช่วยกัน วางระบบแบบแผน นะครับในการทำลำไยเนี่ยให้มันสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นแนวทางผมเนี่ยนะโอกาสสำเร็จ สูงนะครับโอกาสสำเร็จ อยู่ที่ท่านจะยืนระยะได้หรือเปล่ายืนระยะหมายถึงว่าการทำสวนนะครับเราต้องคุยกันยาวๆนะ ไม่ได้คุยกันแค่ปี2ปีนะครับ คุยกันตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าต้นลำไยเราเนี่ย อายุมันเยอะ น่าจะอายุเยอะกว่า คนสวนนะ ทีเนี้ยต้นลำไยที่ เราดูแล มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับแล้ว ระหว่างทางนะครับระหว่างทางก็คือตลอดการดูแลของเราอะนะเราดูแลเขายังไง เหมาะสมหรือเปล่านะครับ อย่างผมเองผมจะไม่แนะนำให้แต่งสาวให้ตัดทดกิ่งเลยนะครับ เพราะว่าการตัดแต่งสาวตัดทดกิ่งตัดสะบัดยอดเนี่ย มันเสียโครงสร้างของต้นลำไยนะครับเสียโครงสร้างต้นไม้ นะก็มีคำถามนะจาก สมาชิกนะครับที่อาจจะ เพิ่งปลูกลำไย คือลำไยไม่แตกยอดบางคนเข้าใจว่าลำไยไม่แตกยอดเนี่ย เราต้องตัดยอดเราต้องตัดกิ่งเพื่อให้มันแตกยอด นะครับถ้าเพื่อให้มันแตกยอดเฉยๆได้นะครับ แตกยอดเฉยๆได้ แต่ถ้าเพื่อให้มันออกดอก ให้ผลผลิต ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เข้าใจว่าเราต้องการอะไรจากต้นลำไย นะ เราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรจากเขา ถ้าเราต้องการผลผลิตนะครับ เราอย่าไปตัด ยอดตัดกิ่งตัดแต่งสาว ถ้าเบียดกันนะตัดสางออกเลยนะครับตัดสางต้นก็คือ ตัดต้นให้มันมีระยะนะครับ ให้มันมีระยะที่มันจะให้ผลผลิตได้ เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะมันก็จะมี ทั้ง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเติมอยู่แถวๆนี้ แถวๆคันเร่ง นะครับ ก็จะมีน้ำมันหล่อโซ่ก็จะเติมอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับโซ่ใกล้ๆกับบาร์ ตัวนี้ เดี๋ยวน้ำมันก่อน น้ำมันถ้าใช้เป็น เบนซินได้จะดีนะครับ เครื่องมันจะเสถียรกว่า ใช้กว่าดีกว่า แก๊สโซฮอล์นะครับ ถ้าเป็นโซฮอล์ก็ต้องเป็นพวก95นะครับ เป็น95แล้วก็ใช้ มันเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับใช้น้ำมันออโตลูปด้วย จริงๆมันจะมีขวดตวงนะครับขวดตวงอัตราส่วน พอดีลืมเอามา กะเอา มันจะมีอัตราส่วนของมันอยู่นะครับ25:1อันนี้ผมก็กะเอาแต่ถ้าใช้บ่อยๆต้องใส่ขวดตวงนะครับมันจะถนอมเครื่องยนต์นะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ น้ำมันหล่อโซ่นะครับก็ขาดไม่ได้ ถ้าไม่ใส่ก็จะทำให้โซ่กับบานไหม้นะครับ ได้แหละแล้วก็เขย่าหน่อย ถ้าเป็นสตินนะครับสตินมันก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่แถวนี้นะครับ แล้วสตาร์ทเราก็เปิดโช้คก่อน ล็อกไว้ก่อน จะติดแล้ว เราก็ปลด โช้คขึ้น ปลดโช้คออก ถ้าเป็นสตินมันจะติดง่าย ถ้าเป็นสตินเลยนะยี่ห้อสตินเลยเนี่ย มันก็จะแพงหน่อย คือมันใช้ง่าย เหตุผลที่เราใช้ไอ้ของแพงๆเนี่ยก็คือมันสะดวกมันรวดเร็ว มันทันใจ นะครับ เห็นไหม ทีนี้เครื่องก็ พร้อมใช้งาน เราไปดูว่า เราจะไปตัดอะไรตรงไหนนะครับอาจจะไม่ได้ดูตอนตัดนะ เดี๋ยวให้ดู ที่ผมตัดไว้เมื่อวาน อาจจะไม่ได้ดูตอนตัด ผมตัด มันก็จะมี อันนี้ที่ตัดออกตรงนี้เป็นต้น ที่มันเป็นใบแก้วนะครับที่เป็นใบแก้ว เห็นไหมผมตัดปุ๊บมันก็จะเหลือช่องว่าง โซนนี้มันก็จะมีพวกต้นพยุงอะไรด้วย ผมก็จะตัดออกบ้างนะครับโละบ้าง เนี่ย อันนี้คือต้นที่มันโค่น นี่ อันนี้คือต้นที่มันโค่นเนี่ยมันโค่น มันขวางทางผมก็ ตัดออกเลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขนกิ่งพวกนี้ก็สามารถเผาถ่านได้ นะเห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีช่องว่างให้เรา เดิน พ่นปุ๋ยพ่นยา อย่างเงี้ย เห็นไหม ต้นมันก็เริ่มชิดกันแล้ว เริ่มชิดกันอย่างนี้ นะจริงๆเห็นไหมเนี่ยต้นเก่าอยู่อย่างนี้ ต้นเก่าอย่างนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง เห็นไหมเดี๋ยวผมก็จะตัดต้นนี้ออก นะต้นเนี้ยเห็นไหมเป็นใบแก้วแล้ว แล้วผมก็จะพามาดูนะครับพามาดู ต้นเนี้ยมันเคยโดนแต่งสาวนะครับ เคยโดนแต่งสาวนี่ เขาเรียกหลังแตก เปลือกลำต้นแตกนะครับ เนี่ยสองต้นคู่กันเลย เนี่ย นะ แล้วก็อยู่ดีๆก็เป็นใบแก้วเฉยเลย นะครับเนี่ยเป็นใบแก้วนะเนี่ย แล้วผมจะต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันลาม นะครับ มันเริ่มลามนี่ลามมาหาต้นนี้ ต้นนี้ปีที่แล้วยังไม่เป็นครับ ปีนี้อาการออกแล้ว ปีนี้อาการออก ใบแก้ว นะครับเป็นแน่นอนลักษณะอย่างเงี้ยเป็นแน่นอน นะ แล้วก็มาต้นนี้ ต้นนี้ปีที่แล้วก็ยังไม่เป็น นะครับมาเป็นปีนี้ นี่ต้นข้างๆ คือต้นสองต้นเนี้ยนะครับปลูกแซม นะมาปลูกที่หลังเห็นไหมต้นนี้ไม่เป็นใบแก้ว มันก็ จะเติบโตเร็วกว่าต้นนี้ เห็นไหม เวลามันโตอ่ะ เนี่ย นี่ต้นใบปกติเป็นอย่างนี้ ใบปกติเป็นอย่างนี้ใบแก้วเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยต้นใบแก้ว คือเมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกนี่จริงๆมันจะมีอยู่ต้นนี้ต้นหนึ่งเนี่ย ที่เป็นใบแก้วนะ มันไม่ยอมตายทีเนี่ย เนี่ยแถบเนี้ยเป็นมันเริ่มเป็นลามไปเรื่อยๆต้นนี้ก็เป็นใบแก้ว ก็เดี๋ยวต้องตัดทิ้งนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นแล้วแหละ ปีที่แล้วก็ยังไม่เป็นยังไม่แสดงอาการนะ ตอนนี้ยังไม่แสดงอาการแต่ว่ามัน ดูลักษณะทำท่าแล้ว นะครับมันทำท่า น่าจะเป็น เนี่ยมันยัง ไม่เป็นหรอก แต่ในใจผมคิดว่ามันน่าจะเป็นต้นเนี้ย เห็นไหมผมเริ่มตัด ต้นตัดอะไรออกแล้ว มันก็จะมีช่องว่างให้เราเดินนะครับ โซนนี้คิดว่า น่าจะได้ ราดสาร ประมาณปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนกันยา ต้นเดือนตุลานะครับ นะจังหวะมันไม่ได้ นะครับจังหวะทำสารมัน มันก็อยากทำช่วงกรกฎาสิงหานะครับ แต่จังหวะเวลามันแตกยอดนะครับ มันแตกไม่ได้ ไม่พร้อมนะครับ แตกไม่พร้อม เนี่ย ดูความเขียวของใบนะครับ นะความเขียวแบบนี้ก็คือเกิดจากการที่เราบำรุงต้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทุกช่วงทุกขั้นตอนเราบำรุงเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลให้ต้นลำไยเรามันสมบูรณ์นะครับ นะก็พาชมบรรยากาศนี้ก็จะมาตัดต้นลำไยทิ้ง คือตัดสางออกบ้างนะครับ ตัดสางออกนะอย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียดายต้นนะครับ เสียดายกิ่งดีกว่า กิ่งที่เราตัดทิ้งคือมันไม่ได้ผลผลิตอ่ะมันไม่ได้ผลผลิต เราจะเก็บไว้ทำไม ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ขอตัวไปจัดการนะครับกับสวนลำไยผมก่อนนะเดี๋ยวจัดการไอ้เจ้านี้ ไอ้เจ้าตัวนี้โค่นต้นลำไยนะเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมาแวะคุยกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ